สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกบ้าน พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆยายจ๋าบ่ได้มาแบบนี้นานแล้วอยากมาทดลองโทรศัพท์มีปัญหาบ่แม่นโทรศัพท์มีปัญหาเออโทรศัพท์ยายจ๋ามีปัญหา ตกหล่น กล้อง บ่บันทึกนะเพื่อนๆมันบ่บันทึกเนาะค่ะมันบ่บันทึก ขออนุญาตเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆทุ่มกว่าๆแล้วเนาะเพื่อนๆยายจ๋าก็เตรียมตัวกินข้าวเฮ็ดกับข้าวกินข้าวเตรียมตัวแล้ว รอพ่อบ้านพ่อบ้านเข้าไป อ่ารับ ออเดอร์เนาะค่ะพ่อบ้านเข้าไปรับออเดอร์ยายจ๋าก็ยังอยู่ในบ้านเพราะมันเป็นทางผ่านที่เฮาสิ อ่าไปส่งงานนะเพื่อนๆคลิปบางคลิปก็อาจสิสับสนอาจสิหลายอาจหลายๆอย่างระยะนี้ ยายจ๋าก็ต้องกราบขอโทษเพื่อนๆด้วยเด้อ อ่า โทรศัพท์มันพัง โทรศัพท์มันพัง ยังบ่มีเงินซื้อ โทรศัพท์มันพังยังบ่มีเงินซื้อ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกบ้านเด้อขอบคุณหลายๆที่แวะเวียนมาเล่นนำยายจ๋า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า แล้วก็ อ่าเพื่อนใหม่ๆเนาะค่ะลูกๆหลานๆพี่ป้าน้าอาทั้งหลาย ทั้งที่แวะมาให้ยอดซับยอดวิวเนาะค่ะก็ต้องขอบคุณที่แวะมาเล่น มาอยู่เป็นคู่ยายจ๋ามาอยู่เป็นหมู่ยายจ๋ามาอยู่กับยายจ๋าในช่วงเวลาที่ยายจ๋าทำงานเนาะค่ะในช่วงเวลาที่ยายจ๋าทำงานแล้วก็ในช่วงเวลาที่ยายจ๋าอยู่กับน้องข้าวหอม อ่าหรือว่ารอบๆบรรยากาศหรือว่าคลิป อ่าเพิ่งลงท้ายสุดกับคลิป ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะที่จริงยายจ๋าตั้งใจอยากจะ แบบไปถ่ายทำ อ่าอยู่ในสวนแต่เพิ่นว่ามันเช้าโพดนะประมาณหกโมงเนาะหกโมง อ่าก็เลยมืดมันก็คลิปเราค่อนข้างจะมืดอันนี้ ยายจ๋ามาเล่าหลายๆอย่างเป็นอย่างจะมาเล่ามาทดลองเบิ่ง ทดลองเบิ่งโทรศัพท์พร้อมเพื่อนๆบางเทื่อพอยายจ๋าทำคลิปไปแล้ว คลิปมันตัด คลิปมันตัดนะนะ คลิปมันตัดหรือว่า พอเฮ็ดคลิปไปแล้วมันบ่บันทึกนะค่ะเพื่อนๆมันบ่บันทึก ยายจ๋าก็เลยมา มาลอง ทดลองเบิ่งนะคะมาทดลองเบิ่งว่า อ่ามันเป็นแนวใดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกบ้านที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ๋านะคะ ช่วงนี้ก็ ยายจ๋าก็ทำงานกลางคืนเนาะค่ะ รับผิดชอบงานกลางคืนแบบนี้ค่ะนะรับผิดชอบงานกลางคืน อืมกับ ตอนนี้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะ อ่าเวลากลางคืนก็ มีเพียงพอที่สิเบิ่งเพื่อนๆไปนำได้แบบนี้ค่ะนะคะ แต่ตอนนี้ยายจ๋ายังค้างคอมเมนต์อยู่นะคะ ยายจ๋ายังค้างคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆหลายๆบ้านเนาะค่ะบางครั้งอันบ่แม่นเลือกตอบนะคะบ่บ่แม่นยายจ๋าเลือกตอบนะคะ บางเพื่อนๆอาจจะเข้าใจอุ้ยหนูเข้ามาเบิ่งให้ยายคือ อันยายคือบ่ตอบแบบนี้ฮะยายจ๋าต้องขอโทษขออภัยนะคะ ที่ที่ยังบ่ได้ตอบที่ยังค้างค้างคอมเมนต์บ่ง่ายๆค้างคอมเมนต์เพื่อนๆบ่ง่ายๆค้างคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ แต่แต่มาไลฟ์นี้มาเฮ็ดคลิปนี้เนื่องจากมาทดลองเบิ่งโทรศัพท์ เนื่องจากโทรศัพท์ยายจ๋าไม่บันทึก อาจจะเป็นเพราะเต็มหรืออาจจะเป็นเพราะว่า แล้วก็สัมผัสหน้าจอบ่ได้สัมผัสหน้าจอบ่ได้เพื่อนๆ เนื่องจากที่ยายจ๋าเว้าในหลาย ๆ คลิปว่าโทรศัพท์ยายจ๋ามันร่วงมันร่วง หาเงินซื้อสิก่อนเด้อเพื่อนๆหาเงินซื้อสิก่อนขนาดโทรศัพท์ราคายายจ๋าธรรมดา ราคาบ่กี่พันก็ยังมันยากอยู่เด้อเพื่อนๆ กว่าเราสิซื้อหยังได้นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อนๆก็เลย อ่าก็เลยมามาคุยเรื่องนี้ มาคุยแล้วก็ต่างมาบอกเพื่อนๆว่าช่วงนี้โทรศัพท์ยายจ๋ามีปัญหาเนาะค่ะ ทั้งเฮ็ดคลิปไปแล้ว บันทึกบ่ได้ ทั้งเฮ็ดคลิปไปแล้ว มีปัญหา มีปัญหานะ มีปัญหาในอ่าหน้าจอโทรศัพท์อ่าสัมผัสบ่ได้แบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ หลายอย่างที่จริงมันก็มีอย่างเดียวก็คือต้องมีโทรศัพท์ใหม่ มันจั่งสิได้ยายจ๋าก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆว่า ตอนนี้โทรศัพท์ยายจ๋ามีปัญหาเด้อพี่น้องปองปายยายจ๋าไม่ได้เลือกตอบคอมเมนต์นะคะยายจ๋าไม่ได้เลือกตอบคอมเมนต์นะคะยายจ๋ายังค้างคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆได้หลายๆ ลูกๆหลานๆพี่ป้าน้าอาในหลายๆหลายๆหลายๆบ้านยังค้างคอมเมนต์อยู่นะคะ แล้วก็บ่ได้เลือกตอบ เป็นอย่างยายคือเห็นเห็นยายตอบอันบ้านหลังนี้อยู่แต่ยายบ่ตอบฉันเป็นอย่างแบบอาจจะมีคำถามนะยายยายก็ขอโทษเด้อยังบ่ทันได้ตอบแต่เวลากลางคืนยายจ๋าก็พยายามสิเบิ่งทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะยายจ๋าก็จะดูทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าระยะนี้ยายจ๋าจะดูทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า แต่ต้องขออนุญาตหลาย ๆ เด้อที่อาจจะบ่ได้ตอบทุก ๆ บ้านเนาะค่ะที่ไม่ได้ตอบทุกๆบ้านนะคะ ยังบ่ได้ตอบแต่ยายจ๋ารอบนี้จะเน้นเบิ่งอ่าลูกๆหลานๆพี่ป้าน้าอาแล้วก็ต้องกราบขอโทษเพื่อนๆที่ไลฟ์สดลูกๆหลานๆพี่ป้าน้าอา ที่ไลฟ์สดยายจ๋าขออนุญาตบ่ได้เข้าไป เพราะว่าเนื่องจากบางทีมันมันบ่ค่อยสะดวกยายจ๋าใช้โทรศัพท์ในการเฮ็ดงานแบบนี้หั้นนะคะ เกิดว่าเข้าไปแล้วแบบกำลังเข้าไปแล้วพัดมีโทรศัพท์เข้า แต่ถ้าเราดูคลิปซื่อๆกะมันบ่เป็นหยังแบบนี้หั้นนะคะ แต่ถ้าเราเข้าไปแบบนั้นอาจจะแบบเพิ่งเข้าไปสิเฮ็ดให้หลุดได้แบบนี้เนาะเพื่อนๆยายจ๋าก็เลย เอา เอาเวลาสะดวกขออนุญาตเอาเวลาสะดวกแล้วก็ขออนุญาตไปเบิ่งคลิปแทนนะคะเพื่อนๆไปเบิ่งคลิปแทนยายจ๋าก็ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆ อ่าพี่ป้าน้าอาหลายๆบ้านค่ะยายจ๋าก็สิใช้วิธีการเบิ่งที่ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆแต่ คือบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ระยะนี้ยังบ่ได้ตอบนะคะยังบ่ได้ตอบเนื่องจากโทรศัพท์ยายจ๋าพร้อมสำคัญนะคะโทรศัพท์พร้อมพอพิมพ์เข้าไปแล้วข้อความมันก็สิไหลปื๊ดบางเทื่อก็สิเจอแบบคำที่มันบ่สุภาพ ส่งไปแบบนี้หั้นนะยายจ๋าก็บ่บ่คล่องเรื่องเทคนิคบ่คล่องเรื่องอันนี้ ในบางครั้งยายจ๋าก็เลยมาเว้าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังว่าปัญปัญหาตอนนี้ของยายจ๋าคืออยู่ที่โทรศัพท์ ปัญหายายจ๋าอยู่ที่โทรศัพท์นะคะเพื่อนๆปัญหายายจ๋าอยู่ที่โทรศัพท์ ก็เลยต้องกราบขอโทษพี่ๆเพื่อนๆและอีกอย่างยายจ๋าไม่ได้เลือกตอบนะคะช่วงนี้คลิปยายจ๋ากัน อ่า ก็ต้องขอโทษก็ต้องขอโทษนะคะก็ต้องขอโทษ ลูกๆหลานๆพี่ป้าน้าอาหลายๆแล้วก็คลิปบางคลิปที่มันยาวไปอย่างที่ยายจ๋าก็เกริ่นไว้ในคลิปอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าคลิปใดมันยาวเกินไปก็ให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งตามกฎตามกติกาเนาะค่ะเบิ่งตามกฎตามกติกาเพราะว่า อ่าเราเราท่านๆหรือพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆลูกๆหลานๆเข้าใจ ต้องไปหาเพื่อนๆเนาะค่ะต้องเอามะม่วงเอาข้าวเอาตำมะฮุ่งเอานั่นเอานี่ไปเล่นกับเพื่อนๆเนาะค่ะก็ สิบ่มีเวลาที่จะมานั่งดูหรือมาอะไรให้เฮาแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าเข้าใจนะคะแวะเข้ามาเล่นแวะเข้ามา ทักทายเยี่ยมยามถามข่าวก็บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังถือว่าเราแวะเข้ามาหากันอยู่แล้วนะคะมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะเพื่อนๆแวะเข้ามาหาอ่า แค่แวะเข้ามาแวะเข้ามาหาแวะเข้ามากินน้ำกินท่าแล้วก็ไปก็บ่เป็นหยังนะคะยายยายจ๋าบ่แม่นคนซีเรียสปานนั้นหั้นนะเนาะ เวลาเราเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันมีความสุขแล้วก็ มันก็สิได้ทั้งความสบายใจผมได้เพิ่นมันก็สิได้ทั้งความสบายใจช่วงนี้เดี๋ยวยายจ๋าก็ เอ่อกินข้าวแล้วนึ่งปลาก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดเพราะเนื่องจากแบบนี้ล่ะโทรศัพท์หนึ่งโทรศัพท์แล้วก็หลายๆอย่าง อันนี้ยายจ๋ามาแจ้งข่าวว่าโทรศัพท์ยายจ๋ามีปัญหานะคะโทรศัพท์ยายจ๋ามีปัญหาก็เลยมาแจ้งข่าว อ่าเพื่อนๆพี่ๆพี่น้องป้องปายทุกๆบ้านเนาะค่ะว่าโทรศัพท์ยายจ๋ามีปัญหานะคะแล้วเพื่อนๆบางท่านอาจจะมีคำถามในใจว่าทำไมยายจ๋าเลือกตอบคอมเมนต์หรือเปล่าอันนี้ยายจ๋าไม่ได้เลือกนะคะยายจ๋ายังค้างคอมเมนต์เยอะแล้วทำไมจึงเห็นยายตอบเพื่อนอยู่อันนี้ยายจ๋าก็ต้องขอโทษมากๆนะคะสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่ อาจจะเข้าใจผิดแบบนี้นะยายจ๋าไม่ได้เลือกตอบคอมเมนต์นะคะช่วงนี้ยายจ๋าทำงานกลางคืนแต่เวลากลางคืนก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือยายจ๋ามีเวลาเบิ่งเบิ่งเพื่อน มีเวลาดูเพื่อนๆนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะถ้าเพื่อนเก่าๆที่ยายจ๋าก็แวะเวียนไปบ้างไม่ได้ไปบ้างแบบนี้ค่ะก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อขอโทษหลายๆเด้อยายจ๋าบ่ได้มีเจตนาที่ ทิ้งที่กว้างเนาะค่ะก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆเข้าใจเนาะค่ะการที่เราเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ มันก็ อ่า บ่ค่อยสมบูรณ์แบบปานใดแบบเช่นอย่างยายจ๋ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะค่ะ บ่มีโน้ตบุ๊กบ่มีอิหยังแบบนี้นะก็ก็สิค่อนข้างที่ยาก อันนี้ก็เลยมาแจ้งข่าวเพื่อนๆว่าโทรศัพท์ยายจ๋าเสีย เอาเอาสั้นๆส่ำนี้เนาะก็บ่ถือว่าสั้นแต่ยาวเติบเกือบสิบ สิบนาทีค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณหลายๆ